สลักลูกสูบ 4JJ1 กับ 4JJ3 แตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูว่าเฮ้ยทำไมปัจจุบันตอนนี้เขานิยมใช้ เป็นสลัก 4JJ3 นะครับ บางคนก็ยังไม่ได้รู้จุดนี้เนาะแต่พอดีเรารู้อยู่เราก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเผื่อใครที่อยากจะทำตามก็สามารถจะทำตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าสลักลูกสูบ 4JJ1 กับ 4JJ3 เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง และทำไมเขาถึงเลือกใช้ 4JJ3 เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ แล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าเพราะอะไร เดี๋ยวพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือนะครับสลักลูกสูบใน 4JJ1 และ 4JJ3 นะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยก็คือเป็น 4JJ1 นะครับ 4JJ 4JK เนี่ยใช้เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นเดิมๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นสลักเหล็กแบบนี้นะครับ ก็เคลือบมาอย่างที่เรารู้กันแหละนะครับ ก็เป็นสลักเหล็กนะครับแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ความพิเศษของ 4JJ3 เนี่ยนะครับที่เขานิยมมาใช้นะครับ ก็คือหมายว่าอย่างนี้ ตัวเนี้ยเขาได้เคลือบมานะครับนี่เห็นไหมเคลือบดำมาอย่างนี้ ซึ่งเคลือบมาเพิ่มความอะไรให้มันลื่นขึ้นฝาของลื่นขึ้นฝาเดิมนะครับนี่นะครับนี่ผมให้เพื่อนๆดูนะครับ เหตุผลที่มันลื่นก็คือหมายว่าเขาเคลือบตรงนี้มาปุ๊บมันก็จะเป็นสารเคลือบ ให้มันลื่นเนาะนะครับ เรียกว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ พูดแบบง่ายๆภาษาบ้านๆนะครับ ก็แค่เอามาฝากบอกกับเพื่อนๆนะครับ ใครที่ประกอบเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรถแข่งหรือรถบ้านนะครับ แต่ส่วนมากอ่ะพวกรถแข่งอ่ะเขาจะแบบจินตนาการแบบดีๆอ่ะคือหมายว่าอะไรที่มันดีแล้วเนี่ยเราเจอเราสัมผัสอยู่เราก็มาบอกเพื่อนๆเพื่อแบ่งปันความรู้นะครับ เพราะว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ย บางคนก็ไม่รู้เนาะแต่พอเรารู้เนี่ยเราก็สามารถจะมาแบ่งปันกันได้นะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับก็คือ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้เคลือบขึ้นมาก็เพิ่มแบบที่ผมบอกนะครับ ใครที่ กำลังอยากจะทำหรือไม่ทำหรืออยากจะใช้ของเดิมก็แล้วแต่นะเพียงแต่ว่าเรามาแนะนำอะไรอะไรที่เรามีความรู้เราก็มาแบ่งปันกันเฉยๆนะครับสำหรับ เรื่องนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรสำหรับเรื่องวันนี้ก็ฝากไว้แค่สลัก ก้านสูบ 4JJ1 และ 4JJ3 ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้เนาะก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับ จะได้รับชมคลิปแบบนี้สาระดีๆแบบนี้ทุกๆวันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับสลักลูกสูบ 4JJ1 และ 4JJ3 ขอบคุณมากครับ